ใครดูแลเนื้อ
ผมครับผมครับ
แล้วเนื้ออยู่ไหนอะทำไมมันไม่ไปพร้อมกัน
ผมคิดว่าส่งไปแล้วครับ
มัวแต่แก๊กอยู่ได้
มาแล้วครับมามาเดี๋ยวนี้เลยครับ
ผิดพลาดพร้อมรีบแก้ไขครับ
โมนะมานี่ครับ เนื้ออุณหภูมิอะไร
ไปเรียบแรงสองอันครับ
มีเดียมแรทั้งสองอัน
ครับ อันแน่
จับ
เย็นครับ
แล้วส่งมาทำไม
เราจับครับเชฟ เนื้อเย็นครับเนื้อเย็น
มาเล่นหรือไง
เนื้อเย็นเนื้อเย็นไม่ได้มาเล่นครับ
ไม่ติดนะถ้าการพูดการอะไรเขามั่นใจฉะฉานเนี้ยแล้วผลงานออกมาดีอ่ะ
ไม่รอบคอบเลยวะ โอเคเดี๋ยวผมจะรีบแก้ไขครับ
กระเทียมกับโรสแมรี่หาย
ทีมสีน้ำเงิน ใครรับผิดชอบจานนี้
ผมย่างเนื้อครับ
อะไรขาด
puree ครับกระหล่ำ puree ครับกระหล่ำ puree อยู่นี่ครับ
แล้วโรสแมรี่อยู่ไหน
อยู่นี่ครับ
แล้วโมนะคุณออกไป
โอเคครับเชฟ
ออกไปเดี๋ยวนี้
ผมไม่แคร์ครับ ถ้าต้องหาคนผิดผมผิดเอง
Haley Konya, H group.